สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตวัวของตัวเองนะครับ หลังจากที่ปล่อยชุดเล็กออกไป 2 ชุดนะครับ ก็หาวัวตัวเมียมา 1 ตัวนะครับ ก็เป็นของเกษตรกรนะท่านเลี้ยงไว้แล้วก็ท่านอยากได้วัวแดงนะครับ วัวแดงไปเลี้ยงนะครับ ตามสมัยนิยมนะครับ ก็ทางนายฮ้อยจรก็เลยหาวัวแดงไปเปลี่ยนนะครับ เอาไปให้ไปเปลี่ยนนะครับ ก็ส่วนตัวนี้นายฮ้อยจรก็บอกให้ผมช่วยเก็บเอามาเลี้ยงนะครับ ก็เลยแบ่งจากพ่อเลี้ยงจรมานะครับ ในราคา 30 กลางๆนะครับ ก็เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นวัวท้องนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ผสมแล้ว 2-3 เดือนนะครับ แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวกะว่าอีกสัก 2-3 วันนะครับ จะให้ทางสัตวแพทย์มาล้วงมาตรวจดูนะครับ ว่าท้องจริงหรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นวัวบราห์มันนะครับ ติดกระทบมานิดนึงนะครับ เป็นวัวโบ๊ทนะครับ หน้าดำ ปากดำนะครับ แข้งขาดำนะครับ หางดำ เครื่องดำนะครับ เป็นวัว ถ้าเป็นวัวท้องก็คงจะเป็นท้องแรกนะครับ เป็นท้องแรก ท้องตัวแรกในท้องนะครับ เป็นวัวสาวท้องนะครับ ก็ลักษณะทั่วไปก็สวยงามครับ ความสูงก็อยู่ที่ 138 ถึง 140 นะครับ นี่หน้าตาเขาก็สวยงามครับ สไตล์วัวบราห์มันลูกกระทบฮินดูนะครับ หน้าผากโหนกนูนสวยงามนะครับ กว้างดีครับ กินหญ้าละเอียดดีครับวัวตัวนี้ นี่ท่านผู้ชม กินหญ้าดีจริงๆนะครับ จุดไหนที่มีหญ้านี่เขาจะเล็มอยู่นั่นนะครับ ใช้เวลาอยู่แต่ละจุดนี่เป็นชั่วโมงชั่วโมง กินหญ้าดีมากเลยท่านผู้ชม นี่มาดูด้านนี้ครับ ก็เหมือนลักษณะก็เหมือนจะท้องครับ แต่ผมดูก็คงจะเป็นท้องอ่อนๆนะครับ เหมือนเจ้าของเขาบอกไว้นะครับ แต่เพื่อความแน่ใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็จะปล่อยต่อเหมือนกันวัวตัวนี้นะครับ ก็เพื่อความแน่ใจของผู้ที่จะรับไปนะครับ ก็คงจะให้หมอมาตรวจนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำซองบังคับวัวอยู่นะครับ รอให้ซองบังคับวัวเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จก็จะโทรนัดให้หมอนะครับ สัตวแพทย์นะครับ มาตรวจมาเช็คดูนะครับ หางดำนะครับ เครื่องดำนะครับ หัวนมครบนะครับ สีเต้านะครับ ไม่ขาดไม่เกินวัวตัวนี้ ก็เห็นเขาบอกว่าเขาผสมไอ้ พ่อบามันเทานะครับ พ่อบามันเทาไปนะครับ ก็สวยนะครับ หนังหนานะครับ กินหญ้าดีกินฟางดีตัวนี้นะครับ ก็ เพิ่งนำมาเลี้ยงได้ประมาณ2 วันนะครับ3 วันวันนี้นะครับ ก็อยู่ในบริเวณนี้ครับ เป็นจูงเป็นเชือกนะครับ เป็นมัดนะครับ จูงได้มัดได้นะครับ ก็หางก็พอดีนะครับ ลำตัวก็ พอดีนะครับ ความสูง แข้งขาใหญ่ดีนะครับ นี่ <laughs> เจ้าหมูมาเล่นผมอีกแล้วครับ เจ้าหมูนี่ <laughs> มันจะมา ดื้อมาชนเล่นผมนะครับ มันชอบให้ผมเล่นนะ อ้วนนะครับ เจ้าหมู อ้วนปึ๊กเลย ส่วนเจ้ากุมภาก็โอ้มาแล้วชนแล้ว <laughs> มันเล่นผม เดี๋ยว ต้องหลบนะครับ ถ้าผมไม่ยอมลูบไม่ยอมเกาเขาก็จะใช้หัวกระแทกนะครับ นี่เจ้ากุมภา เจ้ากุมภาก็สูงขึ้นนะครับ ตอนนี้130ดูเจ้าหมู เจ้าหมูก็เกือบ130แล้วนะครับ125บวกละ โกรธเจ้าหมูน้อยใจไปละ ตอนนี้ก็เหลือวัว3ตัวนะครับ เอาไว้เลี้ยง ครับก็ ตั้งใจเก็บไว้แค่2ตัวนะครับ ก็จะเก็บ เจ้ากุมภากับเจ้าหมูเนี่ยแหละไว้ครับ ตัวนี้ ก้นดีนะครับ แข้งขาดีก้นดีนะครับ ก้นเต็ม หางใหญ่นะครับ นี่ ขี้โชว์เลย นะครับ เครื่องดำนะครับ กินหญ้าละเอียดมากเลยท่านผู้ชม เขาชอบกินหญ้าที่ขึ้นใหม่นะครับ แถวๆนี้ ดูหญ้าท่านผู้ชม มันกินละเอียดมากเลยครับ จริงๆแล้วหญ้าที่ขึ้นใหม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เยอะเลยท่านผู้ชมเนาะ อยู่ ด้านนู้นนะครับนี่ หญ้า เขาไม่ยอมไปกิน มันจะมีน้ำหน่อยนะครับ น้ำแฉะๆหน่อยนึง เขาก็จะและๆเล็มๆที่แห้งๆแถวนี้ครับ แถวแนวคันนาเนี่ยเขา จะเลาะเล็มแนวคันนาเนี่ย เจ้ากุมภาตอนนี้ก็อ้วนแล้วนะครับ ตอนที่ผมสนสะพายเขาใหม่ๆเขาไม่ค่อยกินหญ้านะครับเขารำคาญเชือก <laughs> ตอนนี้เป็นเชือกแล้วครับ จูงได้แล้วนะครับ หางก็เริ่มยาวแล้วครับนี่วัว1 ขวบนะครับ ขวบกับ2 เดือน หางยาวแล้วนะครับ ส่วนเจ้า หมูนี่ก็ อายุน่าจะไล่เลี่ยกันนะครับ ประมาณ1 ขวบนะครับ ตัวนี้ก็จะเลี้ยงนานหน่อยครับตัวชุดคู่นี้นะครับ ก็คงจะถ้าเจ้าหมูเป็นสัตว์เจ้ากุมภาก็คงจะผสมได้นะครับดูแล้วนะ ก็ไม่แน่อาจจะให้เจ้ากุมภาเนี่ยผสม <laughs> เพิ่มสีหน่อย เพิ่มเม็ดสี ให้กับลูกเขานะครับ แต่โครงสร้างคงจะไม่ได้นะครับ โครงสร้างมันเจ้ากุมภาก็ไม่สูงมากตอนนี้130 บวก นิดหน่อยนะครับ นี่ครับมาดูแม่นี้ แม่นี้กินหญ้าละเอียดนี่ท่านผู้ชม กินหญ้าดีจริงๆครับ กินฟางกินหญ้าดีมากเลยครับ เจ้าของเดิมเขาก็ผูกล่ามไว้นะครับ เกี่ยวหญ้า กับ ต้นข้าวโพดอะไรมาให้นะครับ ผมมาถึงก็เอาปล่อย ในลวดนี่เลยครับ แรกๆนี่ไม่เป็นลวด <laughs> พอดีผมถอด ไฟฟ้านะถอดหม้อออกจากลวดนะครับ หม้อเครื่องควบคุมรั้วนะครับ ถอด พักเครื่องเขานะครับ พอดีลองเอา แม่มุกตัวใหม่นี่มา <laughs> ไม่เป็นเชือกเอ้ยไม่เป็นลวดท่านผู้ชม <laughs> รื้อลวดไป 2-3 รอบนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ เสียบเครื่องควบคุมไฟนะครับ แต่ตอนนี้กลัวลวดแล้ว ครับโดนดูดไป ครั้งเดียวนะครับ กลัวเลย นะ สวยหน้าตาสวยนะครับ ใจจริงก็อยากจะเก็บไว้นะครับ ตัวนี้นะ ก็พอดีก็มีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็คุณลุงนะหลายคนนะครับ 2-3 คน มาสั่งไว้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ติดต่อไปแล้ว1ท่านนะครับ บอกว่า รอให้คุณหมอตรวจก่อนนะครับ ถ้าผลตรวจออกเป็นยังไงว่าเป็นวัวท้อง ท่านก็จะมารับไปนะครับ ก็ตอนนี้ ท่านรอดูผลตรวจนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าท่านจะรับ จริงหรือเปล่านะครับ ก็พูดคุยกันเบื้องต้นนะครับ บอกว่ารอผลตรวจนะครับ แต่ท่านก็ชอบนะครับ ท่านก็ชอบวัว แบบนี้นะครับ ตอนแรกท่านบอกว่า นึกว่าเป็นวัวฮินดูบาซินนะครับ ถ้าฮินดูบาซินนี่ท่านไม่ค่อยชอบนะครับ พอดีส่งรูปส่งวิดีโอไปให้ท่านดู ท่านบอกว่า ก็สวยงามดีท่านชอบอยู่นะครับท่านชอบแต่ก็อยากได้วัวท้องนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ FC ที่อยู่ทางสุโขทัยก็ สั่งมาเหมือนกันนะครับ 2-3 ตัวอยากได้วัวท้องนะครับช่วงนี้วัวท้องก็จะหายากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอเข้าใกล้ทำนานะครับ เข้าใกล้ทำนาเกษตรกรอาจจะ ปล่อยขายบ้างนะครับวัวนะครับ เพราะช่วงนี้มันยังมีที่เลี้ยงอยู่นะครับอีกหน่อย เป็นช่วงทำนาไม่มีพื้นที่จะเลี้ยง บางคนก็จะลดจำนวนวัวลงนะครับ ก็ปล่อยขายให้กับนายฮ้อยนะครับ ผมเองก็ได้หาที่เลี้ยง ช่วง ที่เขาคุณลุงทำนาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติดต่อผ่านทาง เจ้าของนะครับเจ้าของสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็บอกเอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับ เมื่อก่อนก็มี คนเคยเลี้ยงในพื้นที่นั้นนะครับ ท่านปลูกหญ้า เนเปียปลูกหญ้าอะไรไว้เยอะแยะเลยครับแล้วก็มีกองฟางอัด40กว่าก้อนนะครับ ท่านก็บอกว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่เป็นฟางเก่าฟางปีที่แล้วนะครับ ก็ ปีนี้ก็ฟางก็เยอะนะครับของผมอัดไว้100กว่าก้อนนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณสัก80นะตอนนี้ก็ให้ไปก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ช่วง กลางพรรษานะครับ เพราะว่าวัว บางครั้งไม่ทันไปตัดหญ้าให้วัวนะครับ ก็ให้เขากินฟางนะครับเสริมด้วยหญ้าบ้างนะครับ ก็เน้นไปที่ฟางเป็นหลักนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดต วัวของตัวเองนี่ครับ คือผมไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกท่านผู้ชมไม่ได้ไปพบปะกับเกษตรกรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ในพื้นที่จังหวัดแพร่นี่ก็ สถานการณ์เรื่อง โรคติดต่อนะครับโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยก็ยังแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชม ก็ ติดกันง่ายนะครับ ก็ติดกันหลายคนนะครับ ติดกันเยอะมาก นะครับวันวันหนึ่งตรวจ ATK แล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกนะครับ วันวันหนึ่งร่วมพันนะครับไม่ต่ำกว่า700-800นะครับบางวันก็พันกว่านะครับที่จังหวัดแพร่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนกันหมดเลยครับที่อำเภอทุ่งช้างบ้านผมเอง ก็มีการแพร่ระบาดของ โควิด -19 กันนะครับ ก็กลับบ้านไปก็ต้องตรวจ ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่สงกรานต์ที่ผ่านมานี่ก็ต้องไปตรวจ ATK ก่อนไปนะเพื่อให้ เราจะได้สบายใจนะครับไปหาท่านแล้วไม่ได้นำโรคภัยไข้เจ็บไปหาท่านนะครับ ก็มีหลายหลายท่านนะครับเดินทางกลับมาเยี่ยมพ่อแม่แล้วก็ เอาโอมิครอนเอา โควิดมาฝากพ่อแม่นะครับ แล้วก็ตัวเองก็ทิ้งไปทำงานต่อนะครับปล่อยให้พ่อแม่ต้อง รักษาตัวกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ สำหรับใครที่จะไปเยี่ยมญาติพี่น้องนะครับ ก็ให้ตรวจ ผลตรวจเบื้องต้นนะครับ ATK ก่อนนะครับ เพื่อจะได้สบายใจนะครับเวลาเรา ไปเยี่ยมญาติพี่น้องนะครับจะได้ไม่ต้องนำ โรคนะครับไปติดต่อนะครับ ก็ตรวจเช็คนะครับสัก 2-3 วันครับก่อนหน้านะครับแล้วก็ตรวจซ้ำก่อนวันไปอีกสัก1วันนะครับเพื่อความไม่ประมาทนะครับ ชุดตรวจ ATK ก็ตอนนี้ก็มีขายทั่วไปนะครับ ผมเองนี่ก็ให้แฟนซื้อมาติดบ้านไว้เลยครับ 2-3 กล่องนะครับช่วงที่ผ่านมาครับ ถ้าใครเริ่มมีอาการไม่สู้ดีนะครับ มีอาการคล้ายๆว่าตัวเองจะไป ติดเชื้อมาก็ รีบตรวจนะครับป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้ มันไปหาคนอื่นนะครับพอดีที่บ้านผมก็ พ่อตาก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ก็กลัวนะครับตอนที่ผม ติดก็ ตอนนั้นก็คิดอยู่เหมือนกันว่าตัวเอง เอาไปติด กลัวไปติดกับพ่อตานะครับ แต่พอดี มันเป็นจังหวะที่ เราไม่ได้ไปคุกคีนะครับช่วงวันนั้นนะไม่ได้ไปคุกคีไม่ได้ไปยกไปหามท่านนะครับ ก็เลย ท่านเลยก็รอดไปนะครับ ตอนถ้าติดตอนนั้นก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ผู้สูงอายุนะครับที่ไม่ได้รับวัคซีน ก็จะเสี่ยงนะครับที่จะเสียชีวิตนะครับ หรือแม้แต่ผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ2 เข็มนะครับไม่ไปฉีดเข็มที่3หรือประมาณนี้ก็ มีอาการ เหมือนกันนะครับ ที่จังหวัดแพร่ก็มีอยู่ 2-3 รายนะครับฉีดวัคซีนแล้วแต่ก็ยังเสียชีวิตอยู่นะครับก็เป็นผู้สูงอายุนะครับ ก็มี FC บอกว่าเวลาถ่ายให้ถ่ายนานๆหน่อยนะครับ <laughs> ผมเองก็ ช่วงระยะหลังที่ผ่านมาก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกครับก็ถ่ายเฉพาะตลาดนัด โคกระบือบ้านเวียงทองนะครับแล้วก็อัปเดตวัวของตัวเอง นะครับเพราะว่า เกษตรกรที่เลี้ยงวัวบางครั้งเขาไม่ได้ไปคุกคีกับใครนะครับบางครั้งผมไปหาเขา มันก็รู้สึกจะเกรงใจเขานะครับกลัวว่า ตัวเองเนี่ยจะ นำเชื้อโรคนะโรคภัยไปให้เขานะครับ ก็เลย <laughs> ช่วงระยะหลังนี้ผมก็พยายามนะครับว่าขออนุญาต ไม่ไปพบปะกับเกษตรกรมากนักนะครับ กลัวจะมีปัญหานะครับ เพราะส่วนใหญ่คนเลี้ยงวัว ที่ผมไปถ่ายก็จะเป็นวัวไร่ทุ่งนะท่านก็จะอยู่กับธรรมชาติอยู่แบบของท่านนะครับ ไม่ได้ไปคลุกคลีกับใครนะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตวัวของตัวเองนี่แหละครับ นี่เจ้าหมูชอบให้ผมลูบนะครับ กินอิ่มแล้วครับนอนพอดีเห็นผมมาเขาลุกนะครับ นี่หยุดไม่ได้ถ้าหยุดเขาจะเดินมาชนครับเจ้าหมู ต้องระวังนะครับลูกชาย นี่ <laughs> ลูกชายผม โดน ชนไปแล้วหนึ่งรอบนะครับนี่ <laughs> เขาหงุดหงิดตรงที่เราไม่ลูบไม่ นี่จับเขานะครับนี่ เขาจะเดินมาให้เราลูบนะครับ ครับเจ้ากุมภาก็อ้วนแล้วตอนนี้ครับกินหญ้าดีครับ อ้วนครับ หางใหญ่ดีนะครับนี่ ดูหางอ้วนเลย นี่ครับดูหางเจ้ากุมภา ตัวแม่มุกนี่ก็สวยนะครับ หางสวยหางใหญ่ดีนะครับ ก็รออีกสัก 2-3 วันนะครับช่วงนี้ก็ทาง กรมอุตุ ก็เตือนเกี่ยวกับ พายุฝนนะครับวาตภัยด้วยนะครับก็ ในจังหวัดแพร่ตอนเช้านี่ก็มีฝนตกอยู่ในเขตล่องกวางหนองม่วงไข่อำเภอ2ครับ ก็ ผมเองก็ตรวจดู เรดาร์ ฝนจากจังหวัดเชียงใหม่กับพิษณุโลกนะครับก็ เมื่อกี้นี่ก็ฟ้าร้องครึมๆนะครับก็ น่าจะตกอยู่แถวอำเภอเด่นชัยนะครับอำเภอเมืองก็ยังไม่ตกนะครับ ก็ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาอากาศร้อนมากครับ ก็ คงจะเป็น พายุนะครับพายุฝนช่วง หน้าร้อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออัปเดตวัวของตัวเองไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ